ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ โปรดมาด่วนๆ มาถึงก็เจอแจ็คพอตเลย
ถูกไม่มีที่นั่ง
ไม่มีที่นั่ง
เห็นไหมมีโต๊ะแต่ว่าไม่มีเก้าอี้
แล้วก็มาเรียนแบบหนักๆ เพราะว่าเรียน
ได้เรียน
reading
ได้เรียน part reading ยาว แล้วก็ภาคบ่ายก็ทำข้อสอบ แล้วบอกอะไร
รู้แน่คะแนนเป็นไง
มึงแล้วคือแบบ
จะเก้าสิบขึ้นจริงไหม
อันนี้เล่นคนเดียวไปนะไม่เล่นด้วยนะ
เอาเขาคอร์สซื้อคอร์สมาเขาบอกว่า ฟันคะแนนเก้าสิบ
แต่แล้วเขาพี่นี้ลินเหรอ
กูทำไปทำมากูเริ่มท้อแล้ว กูคิดว่าห้าสิบอาจจะถึงเก้าสิบพอก่อน
ถึงแล้วทุกคนเกินมาหนึ่ง
ถึงแล้วแล้วเต้าหู้อยู่ไหน แค่นั้นแหละ
เอ้ยต้องหัวมาเดินมาอยู่นะ
เออบ่ายก็ทำข้อสอบแค่นั้นแหละ
ถูก
ส่วนบ่ายมาถึงก็คือได้กินข้าว
เออว่ะ เอ้ยมาเรียนได้ชั่วโมงเดียวเราก็ไปกินข้าวเลย เอ้ยแต่มันเพิ่งกินหม่าล่ามานะ
เออ
กินอะไรที่กินได้น้อย
ไม่หมายถึงว่ามันเพิ่งกินมาล่ามามันอาจจะแบบกิน่กับเราไม่ได้
ใช ตอนเที่ยงกินหม่าล่า ไม่แต่เห็นไม่ค่อยมีหม่าล่าน่ากินนะมึง หรือว่าเรากินสเต็กดีเพื่อน
ไปเรียนต่อนะ
เรียนก่อนเดี๋ยวกลับมา footage ใหม่อีกรอบ
Five minutes later.
ดูกี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว กว่ามันจะมา อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้บ้า
เสร็จแล้วไปกินอะไรกัน
ไปกินกระเตี๋ยว
วางวันแรกว่ามันจะจบวันบอกว่า ไม่จบหรอกต้องจบดิวะเฮ้ยไม่งั้น
มึงเสื้อมันบางนะมันเห็นชั้นใน
เออ
เออ
โอ้
แต่ว่านมใหญ่ของแท้อะ
ถูกถูกถูก
เออ กูเห็นตั้งแต่อยู่
ล้อเล่น topic ประจำวัน
ก็มันใหญ่อ่ะ
ตัดออกนะอันนี้
วาย ใหญ่รู้สึกว่า
มันมีเสน่ห์ถูกไหม
เปล่าอะมันแบบน่า
จิต มึงดูต้น เอ้ยไม่ใช่ นั่นคนพูด เนี่ยคนโดน
โดนพอดีหนูมาซ้อม
โอ้ยแต่ว่าข้างหน้าเขาปิดประตูรั้วนะ
ไอ้ไปกับมันสิคนนึงอะ
อย่าไปอย่าไปอย่าไป เอ้ย โอ้ยไม่เป็นไรหรอกกูไม่ กูไม่เหยียบก็ไม่ได้เปล่าวะ thank you อึบ ปะ let's go อันนั้น
ยัง ไม่รู้
นี่พี่กินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าเขาจะเปิดให้ออกไหมอีกเรื่องหนึ่ง แต่พอข้างหน้าเขาจะออกปะ ถ้าข้างหน้าเขาออกเราก็จะไปด้วย อุ้ยเปิดอยู่ไป
มันไม่มียาว
เฮ้ยนะเขาไม่อยู่ ไอ้เหี้ยกูเล่าเยอะ ไปไป ดูมัน
ไหนดูไอคาวเราเหลือเท่าไหร่
ดูนะคะทุกคนกินน้ำหนึ่งแก้วสุเวลากินน้ำ
สองแก้ว
สองแก้ว เลื่อนเลยล่ะ
เพราะกูขี้เกียจเลยเอานะครับ
เออ
สีเท่านั้นเพียงสีเท่านั้นสีโอ้ คิดดิ
สิ่งสีนี่คือสีกี่ก่อน
เออ กูเคยโดนเป็นสีกัน
เออเข้าใส่ถ้วยกันปะ ก็คือ เออไม่รอดูคลิปเขาเรียกอะไร เทอมสุดท้ายก่อนจบเลิก เลิกเลยเทอมสุดท้ายก่อนจบเอ้ากูกูไม่อยากทำด้วย จริงๆเขาตั้งจนกินเสร็จเลยไหมนี่เดี๋ยวกูทำเป็นอะไรนะทำแบบอ่ะ นี่มึงแต่น้องโชว์ติดเองนะสองอุ้ยโชว์เก่งนะเก่งนะตอนนี้เป็นเป็นตัดออกนะแม่นะ ติดก็ติดไม่ถึงว่ามันถึงยิ้มมุมปากใส่พวกกูมันขิงหรือเปล่าเนี่ย
Two hours later.
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองสี่สิบแปดนะคะ กลับมาจากกินข้าวเที่ยง แล้วก็มาทำข้อสอบ ก็คือกูหลับไปยี่สิบนาทีเต็ม ทำสอบอยู่
กว่าจะมีคลิปนี้นะคะ ต้องไปซื้อไอคาวต้องไปลบรูปลบแอป
ไม่อยากจะพูดเลยว่า
กูจะบ้า
มึงกูซื้อไอคาวมาห้าสิบใช่ปะ มันขึ้นว่าไอคาวของคุณมีแค่ห้าสิบสอง ไปอัพใหม่ โคตรเหี้ย เป็นไงคะทำข้อสอบอัปเดตอาการ จากการทำข้อสอบเราคิดว่าคุณสามารถได้เก้าสิบคะแนน up ไหมคะ
เก้าเก้าพอถึงอยู่ แต่เก้าสิบนี่อาจจะยัง
อ่ะรอดูกูถ่าย vlog จริง เดี๋ยวรอดู จริง
หลุดแน่มึง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์เราเลิกเรียนแล้วค่ะทุกคน
เลิกแล้วกลับแล้วกลับไปพักผ่อน
เป็นเป็นไงกับการทำข้อสอบเมื่อกี้คะทุกคน
อุบราชาติชั่ว
จากหกสิบข้อ <laughs> อ๋อนะคะทำไปแค่สามสิบข้อนะคะทุกคนเพราะที่เหลือเกณฑ์นะคะทุกคน เป็นไงจากเพลง TikTok เมื่อกี้ที่เปิด
ทุกคนคือเราเราถ่ายนี้ใช่ป่ะแล้วมันก็เลือกเพลง
อ่า เดี๋ยวกลับบ้านไปตัดคลิปลง แต่มันไม่มีอะไรให้ลงอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวอัดคลิปแบบเอาทุกอย่างมายำรวมกัน
วันนี้นะครับวันนี้เราทำแบบทดสอบที่แกตหนึ่งนะครับผลคะแนนออกมาไม่ค่อยตรงเป้าเท่าไหร่แต่ว่าก็ก็โอเคอยู่ นะขอให้แบบอะไรอะคะแนนออกมาได้แบบสองร้อยบวกบวก
คุณนะ
กูกูจะได้มีมอแรกกับเขาสักทีนะเห็นเพื่อนมีมอแรกกูแบบโอ๊ยเหลือใจมารถกูอยู่นี่
อ่าบ๊ายบายบ๊ายบายกลับบ้านดีๆบ๊ายบายกลับบ้านดีๆ